สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งกับการวิเคราะห์วิจารณ์ทีเด็ดฟุตบอล ประจำวันที่ 29 เดือนมิถุนายน ปีพ.ศ. 2564 จากเว็บไซต์ MVPKICK.com วันนี้นะครับเรามีทีเด็ดฟุตบอลแบบคัดเน้นๆ มาให้เพื่อนๆได้รับชมกันทุกวันเช่นเคยครับสำหรับวันนี้จะมีคู่ไหนเรามาติดตามรับชมกันได้เลยครับ ก่อนอื่นรบกวนเพื่อนๆช่วยกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ให้กับพวกเราด้วยครับ และถ้าพร้อมกันแล้วเรามาเริ่มกันเลย สำหรับฟุตบอลที่น่าสนใจในวันนี้นะครับ ผมเลือกไปที่รายการฟุตบอลยูโร ผมเลือกไปที่คู่ระหว่างอังกฤษพบกับทางด้านเยอรมนี คู่นี้แข่งขันกันในเวลา 5 ทุ่มตรงตามเวลาของประเทศไทยครับผม สถิติ Head to Head การพบกันของทั้งสองทีมนะครับ ตามข้อมูลบนเว็บไซต์ไม่ปรากฏผลการแข่งขันครับผม สถิติ 6 เกมหลังสุดของทางด้านอังกฤษนะครับ พวกเขาชนะ 5 เสมอ 1 และไม่แพ้เลย โดยนัดล่าสุดของทางด้านอังกฤษนะครับ พวกเขาพบกับทางด้านเช็ก ผลคืออังกฤษสามารถชนะมาได้ด้วยสกอร์ 0-1 ครับผม และผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ 6 นัดหลังสุดของทางด้านอังกฤษนะครับ พวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 83.33% เสมออยู่ที่ 16.67% และแพ้อยู่ที่ 0% ครับผม เรามาดูในส่วนสถิติ 6 เกมหลังสุดของทางเยอรมนีนะครับ พวกเขาชนะ 2 เสมอ 2 และแพ้ 2 เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้านเยอรมนีนะครับ พวกเขาพบกับทางด้านฮังการี ผลคือเสมอกันไป 2-2 ครับผม และผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ 6 นัดหลังสุดของทางด้านเยอรมนีนะครับ พวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 33.33% เสมออยู่ที่ 33.33% และแพ้อยู่ที่ 33.33% ครับผม หากให้วิเคราะห์ในคู่นี้นะครับ จากสถิติ Head to Head การพบกันของทั้งสองทีม ตามข้อมูลบนเว็บไซต์ไม่ปรากฏผลการแข่งขัน ผมจึงขอมาดูสถิติ 6 เกมหลังสุดของทั้งสองทีม จะเห็นได้ชัดเจนว่าทางด้านอังกฤษนั้นค่อนข้างดูดีกว่าอยู่เล็กน้อย วันนี้จากการที่อังกฤษต้องพบกับทางด้านเยอรมนี ในคู่นี้ผมขอฟันธงว่าอังกฤษสามารถชนะทางเยอรมนีได้ด้วยสกอร์ 1-0 ครับผม เรามาต่อกันในคู่ที่ 2 กันเลยนะครับ ผมยังอยู่ที่รายการฟุตบอลยูโร ผมเลือกไปที่คู่ระหว่างสวีเดนพบกับทางด้านยูเครน คู่นี้แข่งขันกันในเวลาตี 2ตรงตามเวลาของประเทศไทยครับผม สถิติ Head to Head การพบกันของทั้งสองทีมนะครับ ตามข้อมูลบนเว็บไซต์ไม่ปรากฏผลการแข่งขันครับผม สถิติ 6 เกมหลังสุดของทางด้านสวีเดนนะครับ พวกเขาชนะ 5 เสมอ 1 และไม่แพ้เลย โดยนัดล่าสุดของทางด้านสวีเดนนะครับ พวกเขาพบกับทางด้านโปแลนด์ ผลคือสวีเดนสามารถชนะมาได้ด้วยสกอร์ 3-2 ครับผม และผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ 6 นัดหลังสุดของทางด้านสวีเดนนะครับ พวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 83.33% เสมออยู่ที่ 16.67% และแพ้อยู่ที่ 0% ครับผม เรามาดูในส่วนสถิติ 6 เกมหลังสุดของทางด้านยูเครนนะครับ พวกเขาชนะ 3 เสมอ 1 และแพ้ 2 เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้านยูเครนนะครับ พวกเขาพบกับทางด้านออสเตรีย ผลคือยูเครนสามารถชนะมาได้ด้วยสกอร์ 0-1 ครับผม และผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ 6 นัดหลังสุดของทางด้านยูเครนนะครับ พวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 50% เสมออยู่ที่ 16.67% และแพ้อยู่ที่ 33.33% ครับผม หากให้วิเคราะห์ในคู่นี้นะครับจากสถิติ Head to Head การพบกันของทั้งสองทีม ตามข้อมูลบนเว็บไซต์ไม่ปรากฏผลการแข่งขัน ผมจึงขอมาดูสถิติ 6 เกมหลังสุดของแต่ละทีม จะเห็นได้ชัดเจนว่าทางด้านสวีเดนนั้นค่อนข้างดูดีกว่า วันนี้จากการที่สวีเดนต้องพบกับทางด้านยูเครน ในคู่นี้ผมขอฟันธงว่าสวีเดนสามารถชนะทางยูเครนได้ด้วยสกอร์ 2-1 ครับผม เรามาต่อกันในคู่สุดท้ายคู่ที่ 3สำหรับวันนี้นะครับ ผมเลือกไปที่รายการโคปา อเมริกา ผมเลือกไปที่คู่ระหว่างโบลิเวียพบกับทางด้านอาร์เจนตินา คู่นี้แข่งขันกันในเวลา 7 นาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยครับผม สถิติ Head to Head การพบกันของทั้งสองทีมตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมา 1 เกม ซึ่ง 1 เกมนั้นนะครับเป็นทางด้านโบลิเวียเปิดบ้านต้อนรับการมาของอาร์เจนตินา ผลคืออาร์เจนตินาสามารถชนะได้ด้วยสกอร์ 1-2 ครับผม และผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์การพบกันระหว่างโบลิเวียกับทางทีมเยือนอย่างอาร์เจนตินา ทางเจ้าบ้านอย่างโบลิเวียนะครับมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 0% เสมออยู่ที่ 0% และแพ้อยู่ที่ 100% เต็มครับผม สถิติ 6 เกมหลังสุดของทางเจ้าบ้านอย่างโบลิเวียนะครับ พวกชนะ 1 เสมอ 2 และแพ้ 3 เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้านโบลิเวียนะครับ พวกเขาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอุรุกวัย ผลคือโบลิเวียเปิดบ้านแพ้ไปด้วยสกอร์ 0-2 ครับผม และผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ 6 นัดหลังสุดของทางด้านโบลิเวียนะครับ พวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 16.67% เสมออยู่ที่ 33.33% และแพ้อยู่ที่ 50% ครับผม เรามาดูกันในส่วนสถิติ 6 เกมหลังสุดของทางทีมเยือนอย่างอาร์เจนตินานะครับ พวกเขาชนะ 2 เสมอ 4 และไม่แพ้เลย โดยนัดล่าสุดของทางด้านอาร์เจนตินานะครับ พวกเขาพบกับทางด้านออสเตรเลีย ผลคือเสมอกันไป 0-0 ครับผม และผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ 6 นัดหลังสุดของทางด้านอาร์เจนตินานะครับ พวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 33.33% เสมออยู่ที่ 66.67% และแพ้ที่ 0% ครับผม หากให้วิเคราะห์ในคู่นี้นะครับจากสถิติ Head to Head การพบกันของทั้งสองทีม ตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมา 1 เกม ซึ่ง 1 เกมนั้นเป็นทางด้านอาร์เจนตินาสามารถชนะไปได้ วันนี้จากการที่อาร์เจนตินาต้องมาเยือนทางด้านโบลิเวียอีกครั้ง ผมขอฟันธงว่าอาร์เจนตินาสามารถชนะทางโบลิเวียได้ด้วยสกอร์ 1-2 ครับผม หากสนใจข้อมูลคู่อื่นสามารถเข้ามาดูกันได้ที่เว็บไซต์ MVPKICK.COM จัดเต็มทุกแมตช์มาครบทุกคู่ครอบคลุมกว่าใครต้อง MVPKICK.COM การวิเคราะห์ฟุตบอลในวันนี้เป็นเพียงหนึ่งช่องทางในการวิเคราะห์เท่านั้น และในวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเชียร์ฟุตบอล และพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ